มหาวิทยาลัยแม่โจ้-แพร่เฉลิมพระเกียรติเปิดหลักสูตร Non degree นักจัดการน้ำชุมชนระดับต้น เมื่อวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2568 เวลา 8.30 น.สาขาวิชานวัตกรรม การจัดการชุมชนมหาวิทยาลัยแม่โจ้-แพร่เฉลิมพระเกียรติ ได้จัดพิธีเปิดโครงการหลักสูตร Non degree นักจัดการน้ำชุมชนระดับต้นภายใต้โครงการ โครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่ และกำลังคนที่มีสมรรถนะ เพื่อตอบโจทย์ภาคการผลิตตามนโยบายการปฏิรูปการอุดมศึกษาไทยปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ณ ห้องสโลปอาคารเทพพงษ์พานิช โดยมีนายสมชาย อำพนการ ปลัดจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดหลักสูตร และมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รัฐพงศ์ ปกแก้ว คณบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้-แพร่เฉลิมพระเกียรติ กล่าวรายงานโครงการประกาศนียบัตร
รัฐพงศ์ ปกแก้วนะครับ คณบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้-แพร่เฉลิมพระเกียรติ ในนามของคณะผู้จัดทำโครงการ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาส กล่าวรายงาน ในพิธีเปิดโครงการหลักสูตร ประกาศนียบัตร นักจัดการน้ำชุมชนระดับต้นในวันนี้นะครับ ซึ่ง
นักจัดการน้ำชุมชนระดับต้นมุ่งเน้นพัฒนาความรู้และทักษะที่จำเป็นเพื่อใช้ขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำชุมชน มีผู้สมัครเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรจำนวนทั้งหมด 65 คน ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1 เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และความเข้าใจ แนวคิดหลักการ และกระบวนการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ 2 เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการใช้เครื่องมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อนำไปประยุกต์ใช้เพื่อการบริหารจัดการน้ำชุมชน 3 เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการจัดการข้อมูลสารสนเทศที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหา การวางแผนและการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำชุมชน